สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคน <laughs> วันนี้ช่อง PORDAIPON channal นะครับ มาขอบคุณ พี่ป้าน้าอาพี่เพื่อนน้องๆทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่มากด ไลค์ให้ ช่อง PORDAIPON นะครับเนาะ คันเขามาเบิ่ง เห็นคลิปนี้ก็ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับแล้วผมจะไป อ่า ตอบไปตาม ตามไปเยี่ยมบ้านสุผู้ทุกคนนะครับเนาะ บางทีก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกคนที่ไลฟ์สดนะครับเนาะเห็นผมก็จะไปคอมเมนต์ให้นะครับเนาะสนุกสนานในการ พูดจานะครับ ผมก็จะไปตอบเรื่อยๆดอกครับ <laughs> ว่าจะเป็นแม่รถนะครับแม่รถ ซี เอ็น นะครับ แล้วก็ ป้าเพ็ญนะครับ แล้วก็น้องเปิ้ลพี่กรณ์หลายๆคนนะครับ ที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อมาในนี้เป็นที่สนุกสนานในการขึ้นเวทีแต่ละบาทนะครับ ผมก็ดีใจหลายนะครับ ผมก็จะไปอยู่ตารางเวทีนะครับ ไป <laughs> แอบไปคอมเมนต์นะครับ ไปกวนนะครับ กวนอาหารนะครับทุกผู้ทุกคน ที่ได้ขึ้นเวทีได้ไลฟ์สดนะครับ หลายๆอย่าง มือใหม่นะครับ PORDAIPON ก็เป็นมือใหม่ ทำเรื่อยๆนะครับ ก็มีคลิปยังก็ลงเรื่อยๆภาคสนามในการตกปลาก็จะมีน้าป้อมนะครับน้าป้อมเป็น คนอีกทีมงานหนึ่งนะครับ เป็นเป็นทีมงานในช่องนะครับ ผมก็จะเป็นคนตัดต่อลงเองนะครับก็ หาจั่งซี้แหละครับ PORDAIPON นะครับ ตัดต่อลงช่องเองนะครับ ภาคสนามก็สิมีน้าป้อมนะครับถ่ายครับ เดือนหลายคนทีมงานส่งมาให้ผมตัดต่อนะครับ ลงช่องสิเพื่อนๆนานาสิมี อ่าหยังเบิ่งนะครับ อาจสิซ้ำๆกันแน่ก็ทนเบิ่งเด้อพี่น้องก็หาคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับเพื่อมา อ่าลงในช่อง บางเทื่อก็ อาจสิ เดิมๆนะครับแล้วก็ทนเบิ่งกันเอาเนาะ <laughs> นั่นนะครับช่วงโควิดครับพี่น้องทุกคนก็ ดูแลรักษาตัวเองให้ดีนะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่ว่า มาขอบคุณ มาให้กำลังใจนะครับ ในแต่ละช่องเพื่อนๆพี่ๆนะครับเขามาก็มาคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ผมก็สิไปเยี่ยมบ้านทุกๆคนนะครับ ไปเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆที่ได้พันวิวนะครับพันซับแล้วก็ อย่าถิ่มกันเด้อนะครับ ก็มาให้กำลังใจกันอยู่เรื่อยนะครับเพราะว่าเป็นพี่ๆน้องๆที่ขึ้นมาใหม่นะครับ ในการเป็นยูทูบเบอร์แต่ละคนนะครับ มีเป้าหมาย อย่าย่อท้อนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วครับ อืมนั่นล่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ แต่ก็อย่าถิ่มนะครับ อย่าถิ่มกันนะครับ มีคลิปสั้นๆมาให้กำลังใจกันนะขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่มากดติดตาม ให้ PORDAIPON channal นะครับ แล้วขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่บ่ถิ่มกัน วันนี้ก็บ่มีหยังครับ เป็นคลิปสั้นมาขอบคุณนะครับนะ ขอบคุณครับ